หืม เป็นไม่บายเหรอ เป็นไม่บายเหรอ ทำไมไม่นอน หืมทำไมไม่นอน ดูดนิ้วอยู่นั่นแหละ บอกก่อนเป็นไง ปวดหัวเหรอลูกเหรอ เป็นไง เมื่อกี้ยังคุยอยู่เลย
เอาหันมานี่เหรอ
เออ
หันบีบขาหน่อย
เพ น เพนจ๋า
มา เป็นลำยองแล้วแม่บีบขาหน่อยลูก
อืม อืม คุยกันขี้โม้ก่อนเร็วโม้ก่อน โม้ก่อนเร็วคนไม่สบายขี้โม้ก่อน ไม่บายไม่อม อ่า อ่า